ให้ให้สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยเลยนะผมเกม Roblox นั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่ใน map Toilet Tower Defense เหมือนเดิมนะครับผมก็ มา เรา กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ผมรับ Daily Reward ไปเนาะผมก็แอบไปเล่นมาบ้างแล้วแหละ หลังจากที่อัปเดต Drill Event มานะครับผม คืออัปเดต Drill Event ก็มีคร่าวๆก็ ต้องเข้ามาใน Drill World ก่อนนะครับผมแล้วก็ เขาจะให้ใช้ ให้มาลง Drill World นะครับผมซึ่งมี สามสิบ wave เอง แล้วก็ง่ายมากเลยนะผม แต่มีข้อแม้ก็คือ ใช้แค่ unit ที่เขากำหนดมาให้นะครับผมเขาจะมี unit จำพวก drill อยู่นะครับผมเนี่ย นะครับผม แล้วก็ต้องใช้แค่พวกนั้นนะครับผม แล้วก็ผมถึง tier แค่สี่เองนะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็เนี่ยเพิ่งไปเล่นมาเสร็จแล้วก็อัดเลยนะ สิ่งที่ผมต้องการคือ printer case นะครับผมเพราะว่า มันมีตัวฟาร์มเงินที่แบบดีมาก แล้วก็มันใช้กับ Drill Event ได้ด้วยนะครับผมแต่กล่องหนึ่งต้องใช้ สามสิบ gem แล้วตอนนี้ผมมีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม gem นะครับผมซึ่งผมต้องเก็บจาก Daily Reward เอ่อ Time Reward แล้วก็ Event Pass ของ Drill Event นะครับผมไปผมก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆแหละ โอเคครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาผม ไปเริ่มลง เอ่อ Drill Event กันเลยนะครับผมสำหรับ Drill Event เนี่ยมันง่ายมากเลยนะ ผมมีแค่ สามสิบ เอ่อสามสิบ wave เองนะครับผมแบบ มันโคตรง่ายเลยนะผมเป็นแบบเอ่อเป็นอีเวนท์ที่ง่ายสุด ที่ผมเคยเล่นมาแล้วครับผม ข้างบนก็แบบเขาทำสวยอยู่นะผมแต่ที่ที่ผมเล่นมานะผมแต่ รางรถไฟนี่โคตรเกะกะเลย <laughs> ถือว่านี่เป็นอีเวนต์แรกที่มันง่ายขนาดนี้นะผมที่ผ่านมาเนี่ยอีเวนต์แบบพวกคริสต์มาสทักกี้ Easter egg อะไรเงี้ยมัน ยากมันมันยากนะครับผมแต่เนี่ยคือง่ายมากนะครับผมเหมาะกับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่แบบ ยังไม่เอ่อที่แบบยัง ใช้ใช้แค่ตัวเริ่มที่มันให้มา Drill Man ธรรมดาก็ผ่านได้แล้ว คือโคตรง่ายเลยนะผมวางยี่สิบวางสิบห้าตัวก็ผ่านได้แล้ว ชิวๆสบายๆนะครับผมก็มาเราเดี๋ยวผมจะตัด ไปตอนที่ ถึง wave สามสิบเลยก็แล้วกันนะ ตอนนี้นะคะผม wave สามสิบเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยนะผมนี่คือบอสนะ Magnet Toilet ซึ่ง เอ่อ ใช่ มันง่ายมากเลย ถือว่าง่ายมากเลยนะผม มาดูซิว่าเราภารกิจเสร็จอันนึงปึ๊บ ก็รับดิว อี พี มา แล้วก็มา เราเราได้ เราเราเราได้เหรียญมา เราได้เหรียญมาทั้งหมดสองร้อยนะผมก็ต้องสุ่มอันนี้นะ ผมมีแล้วไอ้ตัวเนี้ย ผมก็มีแล้วไอ้ตัวเนี้ย สรุปไม่ได้อะไรเลยนะผม epic legend เอ่อ mythic แล้วก็ godly ไม่ได้อะไรเลยนะผมว่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ว่าผมคงต้องไปแล้วแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจยังคลิปต่อไปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ใครที่มีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ